ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้มาร้านอาหารจอนนี่แซ่บเด้อครับ มาเบิ่งบรรยากาศภายในร้านร้านครับเพิ่นว่าเพิ่นจัดจั่งใดครับ เข้ามาเลยครับ เข้ามา เข้ามาเบิ่งทางในดูเพิ่นจัดร้านจั่งไสครับตามมาครับ มาเบิ่งทางในนี่โอ้โต๊ะเพิ่นก็กว้างขวางครับ มีโต๊ะนั่งหลายหลายหลายบอนอยู่หลายอากาศหลายบอนครับ มามาเบิ่งทางนี้เลาะมาทางนี้ครับ ตามตามในห้อยมา มาเบิ่งทางนี้ครับ โต๊ะเพิ่นก็จัดเป็นโซเป็นโซนดีดีครับนะตามกันเข้ามา มาเบิ่งทางในนี่ ทางนี้ก็เป็นบอนเพิ่นเอาไว้เล่นเพลงให้พี่น้องมากินอาหารมาเบิ่งมาเบิ่งนะครับ เป็นนักดนตรี ตอนนี้เพิ่นยังบ่เล่นครับ เล่นตอนพุ่นละยามแลงๆพุ่นละครับ เพิ่นจั่งสิมาเล่นดนตรีให้ให้เบิ่งโซนนี้ก็เป็นโซนจัดเลี้ยงโซนจัดเลี้ยงจัดไอ้ประชุมอิหยังเขาแล้วครับ ผมเขาบ่ได้อยู่ ด้านทางหลังนี่เป็นติดน้ำมูลนะครับ เป็นซุ้มเป็นซุ้มไผซุ้มมัน อากาศเย็นดีครับ ติดน้ำมูลทางเนี้ยนายฮ้อยแม่งก็สิมานั่งทางพี่ล่ะทางหลังพี่ล่ะครับชอบบรรยากาศเงียบๆอยู่ด้านทางหลังพี่ล่ะ ว่าติดน้ำอากาศวิวดีๆเบิ่งว่ามันเย็นดีทางพี่เบิ่งสบายตาดี มาตามกันมาเด้อครับอืมบรรยากาศดีครับ แนมเห็นไก่น้ำน้ำท่วมครับฟังทางพุ่นนะเลาะๆบ้านเพิ่นนะเห็นแล้วท่วมถนนทางพุ่นอยู่แต่บ่ท่วมหลายดอกบ่ซ้ำปีที่หลายๆปีที่ผ่านมาดอก อากาศน้ำมูลครับ แนมเข้าไปเบิ่งอะนั่งอยู่ริมน้ำสบายๆเย็นๆครับ มาสั่งอาหารมาแล้วเด้อครับ พี่น้องมาผู้ใดหิวก็มากินกับนายฮ้อยแมงเด้ออาหารก็มีหลายอย่างอยู่ดอกครับ มีซอยจุครับ มีต้มปลาคังครับ แล้วก็ลวกจิ้ม มามาผู้ใดหิวก็มากินนำกันโลด นี่ก็ผัด ผัดผงกะหรี่รวมครับ มาเลยลงมือเลยพุ่นนะวันออกหุยหุยหุยอยู่น้ำกำลังเดือดพันผ่านมันผ่านอยู่โอ้ยเป็นตาแซ่บหลาย มาเด้อผู้ใดกำลังหิวก็ได้ มาโลดข้าวเหนียวก็มีมาเตรียมเตรียมตัวลงมือแล้วครับ มาโลดมาโลดมาลองมังกรว่าเอาสาวทุนั้นหมอเล็กก็นำเข้าไปแล้วก่อนเอาน้อยห้อยแมงกะทิลวกจิ้มเอานั่นมาตักปลาใส่นี่ตักปลาใส่แนวแนวจุ่มนี่ครับน้ำกำลังเดือด เอาจุ่มลงไปหม้อกำลังเดือด โอ้ เนี่ยปลาเป็นตาแซ่บ จุ่มลงไปแล้ว รอรอให้เนี่ยปลาสุกก่อน ถึงบ่สุก มา ซอยจุได้บัดเนี่ยลองซอยจุเพิ่นก่อนดู ซอยจุเนี่ยสดๆเป็นตาแซ่บอยู่ครับเนี่ยโอ้ยมาเด้อบอกอะ น้ำจิ้มแจ่วพร้อม มามามาสาวสุนันท์หมอเล็กนำก่อนเลยซอยจุ ครับอ่าน้ำจิ้มแจ่วขมๆลำๆ มาลองมึงดูมาแซ่บขนาดไหน เอากินก่อนโลดเอาได้แมงห้อยแมงกินที่หลังโอ้ย แซ่บคักขมเยี่ยมเยี่ยม มา ข้าวเหนียวตามข้าวเหนียวตาม โอ้ยแซ่บเด้อมึง สาวสุนันท์บอกว่าแซ่บว่าสั่น เอาจิ้มจุ่มเพิ่นได้เป็นจั่งใสลองมึงดู โอ้จิ้มจุ่มแล้ว ลูกซ้ายก็มานั่งกินน้ำเด้อครับมื้อนี้ ลูกซ้าย ลูกสาวก็มานั่งกินน้ำ นี่แหละบรรยากาศอยู่ข้างๆน้ำมูลอยู่ข้างหลังเลยครับโอ้ยอากาศสบายดีแท้เย็นดี เงียบๆครับ ครับนายฮ้อยแมงสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม